โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Bobby dot com อีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้นะครับมาอยู่ในเกม Dream League Soccer สองพันยี่สิบสาม เหมือนเดิมนะครับ โอเคคลิปนี้นะครับเราก็ยังอยู่ในแมตช์ออนไลน์นะครับ ซึ่งเราต้องหนีตกชั้นแล้วนะครับ เพราะว่าเรามีอยู่ เก้า คะแนนนะครับผม แล้วก็เหลืออีก สาม นัดที่เหลือนะครับผม สามนัดที่เหลือนี้เราต้องชนะรวดนะครับผมเพื่อ ได้ เก้า คะแนนมาบวกอีก เก้า คะแนนที่เราได้มานะครับผมก็คือ สิบแปด คะแนนนั่นเองนะครับ ถ้าอยากหนีตกชั้นนะครับ เราต้องมี สิบเจ็ด คะแนนขึ้นไปนะครับผมก็คือ เราต้องชนะใน สาม แมตช์ที่เหลือนะทุกคน จะเป็นยังไงนะครับผมก็รอติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ ตอนนี้นะผม ห้า นัดหลังสุดเรานี่โอ้โหน่าสงสารมากเลยนะทุกคน แพ้หนึ่งเสมอสามชนะเพียงหนึ่งนะครับผมก็คือเกมล่าสุดนะครับ ใครได้ดูบ้างนะครับ ช่วยคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับผมโอเค สามแมตช์ที่เหลือนี้เราต้องชนะเท่านั้นนะครับ เพื่ออยู่ต่อในลีกนะครับผมโอเค มาดูตัวผู้เล่นกันก่อนเลยนะครับผมผมใช้ระบบ สี่ สี่ สอง เหมือนเดิมนะครับผมหน้าคู่เป็น เนย์มาร์ยืนคู่กับกุนอาเกโรนะครับผมโอเค ก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเคเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับลุ้นเกมนี้เราต้องชนะนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มทีมกันเลยนะครับผมหวังว่าเราจะเจอ กับทีมที่ไม่หนักมากนะครับ โอเค มาครับ มาสุ่มทีมโอ้โหก็ถือว่าได้เรื่องอยู่นะครับผม เขาใช้ระบบ หน้าสามนะทุกคนยังไม่เห็นระบบชัดเลยครับ สี่ หนึ่ง สอง สาม นะครับผมระบบเขาโอเคเริ่มเกมแล้วนะครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับแบบนี้เราต้องชนะเท่านั้นนะครับ โอ้ยที่ฮาร์เลนเดอะบอย ส่งต่ออาแล้วใช้ความเร็ว โอ้โหแมนดี้ยังถึงก่อนนะครับ เกี่ยวมา แต่วันนี้เขายังได้อยู่โรนัลโดแมสซี่ปั่นเลยครับโอ้โหลูกนี้ โดนเร็วครับโอ้โห แม่โดนง่ายเกิน <laughs> โอ้แมสซี่ลูกนี้ปั่น เอาเลยครับเราโดนนำแล้วโอ้โหยากนะครับ เกมนี้ โอเคบอลอยู่ที่ปิเก้ครับโอ้โหเราโดนนำเร็วมากนะครับเกมนี้ แล้วเราต้องชนะเท่านั้นนะครับในเกมถือว่ากดดันมากๆเลยนะครับอยู่โฟเดน เมสซี่โยนข้ามมา ไปที่ โรนัลโด ส่งต่อให้ฮาแลนด์จังหวะนี้เดบอยดัดได้ครับเอาละครับบอลสวนของเราบ้าง นี่มา คุณอาเกโรครับเล่นอาโหยจังหวะนี้โดนเสียบไปผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรแต่จังหวะนี้เปิดเข้ามาแกเรตเบลโอ้โหมงไว้ถนัดครับ ยังคุกคิกจังหวะนี้ฟิลโฟเดน ยังดักได้ครับฟันได คืนมาที่ปิเก้ เราต้องเรียกสติก่อนนะครับผม โดนนำเร็วมากจังหวะนี้สเตอร์ลิงส่งต่อมาเนย์มาร์ เอาละครับเนย์มาร์หลุดมาได้แล้วจังหวะนี้มองข้างในเปิดมาให้กูดอเกโรโอ้โหยังคุกคิกแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โห เอาละครับตีเสนอขึ้นมาได้ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับจากกุนอาเกโร โอ้โหจังหวะนี้ครับเป็นลูกเปิดของเนย์มาร์ครับ แล้วผู้รักษาประตูออกมาโอ้โหไม่ถึงบอลครับแล้วบอลมาเข้าทางกุนอาเกโรยิงคนเดียวครับจ่อๆลูกนี้ก็ไม่พลาดครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ โอ้โห หาครับสเตอร์ลิงโอ้โหล็อกสวยครับลูกนี้เนย์มาร์ ต่อให้แกเรตเบลครับ คายวอลเกอร์ ฟานได ปีเก้ครับ นี้อยู่ที่แมนดี้ เล่นกับเนย์มาร์ทำชิงกับสเตอร์ลิงเปิดเข้ามาลูกนี้โอ้โหลูกที่สองตามมาติดๆเลยครับ เห็นทางด้านกุนาเกโรครับทำประตูที่สองให้กับตัวเองและก็กับทีมครับ โอ้ลูกเปิดจากสเตอร์ลิงครับโอ้โหแล้ว ตัวค่อนข้างเล็กนะครับคุณแล้วก็ กระโดดชิงมงมาได้ครับ โอ้โหขึ้นนำไปแล้วครับเรา อานัสเซอร์ครับ ทีมจังหวะนี้ฮาแลนด์ได้สองโอ้โหเกือบครับแม่ ดีที่หลุดออกหลังไปครับ ทดเวลาครับไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะมองไม่ชัดเท่าไหร่ โอ้โหเกมนี้มีดราม่าหรือเปล่าครับเพราะว่าเราต้องการแค่ เก้าแต้มนะครับผม แต่ต้องชนะเกมนี้ได้ก่อนแล้วหมดเวลาครึ่งแรกไป นำอยู่ครับผมสามแต้มอยู่ไม่ไกลแล้วนะครับเหลืออีกครึ่งหนึ่ง <laughs> มาดูว่าเราจะได้สามแต้มนี้หรือเปล่านะครับเพื่ออยู่ต่อในลีกครับ เพื่ออยู่ต่อในดิวิชั่นนะทุกคน โอ้ผมไม่อยากตกไกลๆนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับผมถ้าเราได้สิบเจ็ดแต้มนะครับเราจะได้เพชรถึงยี่สิบหกเพชรเลยนะทุกคนนะ โอเคมาครับ เริ่มครึ่งหลังกันต่อ แล้วจังหวะนี้มีการกระตุกครับโอ้โหมีการกระตุกแล้วจังหวะนี้เวนิซูสครับ แล้วเปิดเข้ากลางมา ดักไว้ได้ คุณอาเกโรครับ อาเกโรเอาละครับมีพื้นที่ได้ลากขึ้นมา ได้ลากขึ้นมาส่งต่อ คิวิดบอยครับ โรดี้สเตอร์ลิง ปั่นลูกนี้โอ้โหต้องเซฟมา อย่างเป็นลูกเตะในมุมของอนาเซอร์ครับ จังหวะนี้ครับเดอะบอยเปิดเข้ามาแมนดี้มงแล้วจังหวะนี้คุกคิกกันอยู่แล้วจังหวะนี้โรดี้ สามแถวสองไม่ได้อ่านะครับเป็นจังหวะสวนกลับ ฮาแลนด์เปิดข้ามมาครับโอ้โหแล้วดีด้วยครับถึงมีพื้นที่โรนัลโด เปิดกลับไปครับโอ้โห น่าจะไม่เข้าใจกันแต่ยังได้อยู่ จังหวะนี้บอลคุกคิกกันหน้าก็เขตโทษครับ แล้วจังหวะนี้ผู้รักษาตัวออกมาคว้าไว้ได้ครับ โอ้เริ่มนับถอยหลังแล้วนะทุกคน สามแต้มที่เรารอคอย จังหวะนี้เล่นชิงกันครับสามเหลี่ยม โรดี้คิดบอยครับ ส่งต่อให้แกเรเบล แกเรเบลส่งต่อให้คายวอลเกอร์ครับถึง จังหวะนี้มาที่แกเรเบล แกเรเบลเข้าไปตรงกลางแล้วจังหวะนี้โรดี้ได้สองลูกนี้โอ้โหต้องปัด ข้ามคานออกไปครับผู้รักษาประตู อย่างเป็นลูกเตะมุม เดบอยได้เปิดเข้าไปครับเปิดเข้ามาโรดี้ จังหวะนี้แถวสองราฮิมสเตอร์ลิง ส่งเลสันมาสเตอร์ลิงครับ ส่งให้โรดี้เอาละครับโรดี้หาจังหวะตั้งป้อมแล้วลูกนี้ หลุดออกหลังไปเองครับแม่ มีการเข่าไปนอก แล้วเราจะเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับ จากนั้นดูก่อนนะ นี่เดี๋ยวเราเปลี่ยนซิลวาลงมาครับเพื่อความฟิตนะครับแล้วก็ มาเน่ครับแทนราฮิมสเตอร์ลิงครับส่วนแกเรเบลเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนนะครับ มาครับ ลูกนี้ ยิงออกไปเองครับทางด้านโรดี้ สิบนาทีสุดท้ายครับโอ้โหกับสามคะแนนที่เราต้องได้ สำคัญมากๆเลยนะครับเกมนี้ ประคองเกมไว้ก่อนครับ โอ้โหเป็น drop ball ครับโดนผู้ตัดสินเนี่ย ครับบอลที่วอลเกอร์วอลเกอร์กระดกมาจังหวะนี้แล้วได้เปิดโอ้โหยังติดครับ ติดกองหลังจังหวะนี้สเตอร์ลิงของเขามาแล้วครับเวนิซิอุส เปิดอยู่ที่มาเน่มาเน่ ดึงจังหวะอัพเอาแล้วครับแหวกไปได้สวยแต่จังหวะนี้ทำช่องยังได้อยู่คู่ยิงเลยอะมา ซาร่าครับลูกนี้ได้ยิง ทดเวลาสองนาทีเท่านั้นครับในช่วงครึ่งเวลาหลัง แล้วจังหวะนี้ผู้ตัดสินครับเป่าจบเกมการแข่งขันครับโอ้โหเราทำได้ครับ สามคะแนน สำคัญนะครับผมโอ้โหเฉือนเอาชนะไปสองประตูต่อหนึ่งครับเกมนี้ โอเคครับผมยังเหลืออีกสองแมตช์ที่เหลือนะครับ กับอีกหกคะแนนนะครับผมเราต้องรอติดตามกันนะครับทุกคนโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กับผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ